นี่คือต่อมน้ำเหลืองบนใบหน้าของเราค่ะทุกคน หลายคนคิดว่าการกัวซาเนี่ยนะคะสำหรับรีดกล้ามเนื้อเพื่อให้หน้าเราเล็กลงมันก็เกือบถูกแต่มันไม่ใช่อะความจริงแล้วหลักๆของการกัวซาคือการระบายน้ำเหลืองใต้ผิวหนังของเรานะคะ แต่หน้าเราไม่ได้เรียวขึ้นเพราะว่ากล้ามเนื้อเราถูกรีดแล้วมันเล็กลงนั้น แต่เพราะว่าน้ำเหลืองมันถูกระบายออก ฉันก็จะเปิดแผนที่แบบนี้
เริ่มแรกเปิดต่อมก่อน รักแร้ของเราเนี่ยมีต่อมน้ำเหลืองเยอะมาก นวดวนประมาณ 10 รอบนะคะ เสร็จเราก็จะใช้กัวซาข้างเรียบๆเนี่ยแหละ นวด 45 องศาขึ้นไปนะคะ บริเวณไหปลาร้าบางคนเขาใช้มือนะ แต่ฉันรู้สึกว่าเออมีกัวซาก็ใช้กัวซาไปเถอะ เวลาร่างกายเราบวมบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจากก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวหมูปิ้งนะ มันอาจจะเกิดจากน้ำเหลืองที่มันอุดตันอยู่ในร่างกายเราเนี่ยแหละ ก็นวดตามแผนที่นี้เลย เริ่มที่หน้าหูก่อน จากข้างแก้มไปข้างหูนะคะ มันเป็นการเปิดทางระบายบริเวณหน้า มันคล้ายๆกับว่าเป็นหน้าบ้านของน้ำเหลือง เสร็จก็มาตรงกลางแก้มนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดสะสมของหน้าบวมโดยที่ไม่รู้ตัว โดยเฉพาะเวลากินส้มตำกินอะไรมา หรือว่าร้องไห้หนักๆเนี่ย อันเนี้ยคือบวมเห็นชัดเจนมาก แล้วมันจะมีใต้ตานะคะ อันนี้ช่วยเรื่องแบบใต้ตาคล้ำได้ด้วย แต่ตรงนี้เน้นเบาๆนะ ต่อมาหลังหูค่ะ หลังหูตรงนี้นี่เป็นจุดบอดที่หลายคนลืมทำมา ลากลงมา 10 ที แล้วก็อย่าให้ของเสียค้างอยู่ตรงกรามนะคะ ก็นวดจากหลังหูเนี่ยปาดลงมาล่างคอนี่เลย เลิศก็ฝากแชร์ด้วยนะ